ครับวันนี้เราก็มาหดดอกไม้กันนะครับ
<laughs> มาหดดอกไม้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนดูเพิ่นมารดต้นไม้นะคะ
มันใส่ไม่ได้
จะได้ปลูกไม้ประดับอยู่หน้าอาคารเรียน เป็นยังไงคะหนาวไหมคะวันนี้หนาวไหมคะ
หนาวจนแข็งเลยค่ะ
หนาวมาก หนาวจนแข็ง เอาโน่เสร็จหรือยัง เอามาเลยเอามากามปูมา มารดกับพี่เขานี่ รดหมดเลย ตัวไหนที่มันมีไม้ประดับมันก็ไปรดหมดเลย
แต่ละอันสวยๆมากเลยค่ะ
สวยเลยคะ หน้าอาคารเรียนเราเราก็ต้องดูแลนะคะ ทางเข้าโรงเรียนก็มีใช่ไหม
มี
มี
ค่ะ
อันนี้ต้นอะไรรู้จักหรือเปล่า นี่ต้นอะไร
ไม่รู้ ต้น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 
ต้นอะไรตอบ <laughs> นักเรียนไม่รู้จักต้นสน
ต้นสน
<laughs> แล้วต้นอะไรคะ สีเหลืองๆนี่ ต้นอะไร อันนี้ต้นอะไร
ต้นดอกอะนะ
ทองอะไร ทองอุไร
ทองอุไร
นี่นักเรียนไม่รู้จักเลย เอาโน่รถรถโน่เป็นไงยิ้มใส่กล้องหน่อยเร็ว <laughs> นี่หลักฐานว่าทำแล้วรถแล้ว ยิ้มเลยค่ะ ยิ้มเลย <laughs> ดอกดาวเรืองนะคะ ถึงจะเหี่ยวเฉาก็เอาไว้บูชาพระนั่นไง เอามาดูหน้าดูซื้อดูหน้าสิคะ <laughs> รถไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาเลยลูกศิษย์มาเลย <laughs> มาเลยคุณแป้งคุณนบ อันนี้ลูกศิษย์นะคะ หุ่นดีทั้งนั้นเลยค่ะ หุ่นเหมือนคุณครูเลยนะคะ
คันอย่างตั้งหนา
เป็นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
เป็นผู้หญิงหมดเลยค่ะ
เป็นผู้หญิงหมดเลย โชคดีนะคะ ขับรถปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ยแม่หนู
พี่นบ อุ้ยแม่หนู
ใช่ค่ะแม่หนู
<laughs> แม่แม่นบใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่หนู
<laughs> ตัวแม่นะคะ แม่นบค่ะ แม่นบ เอารถค่ะรถแม่หนูแม่หนู อ่ารถเลย เอาตรงไหนอีกคะนู่นไปต่อหรืออาคารนู่นไปเปิดน้ำเลย เราปลูกหลายอย่างนะคะ ไม้ประดับหน้าอาคารเรียน ทองอุไรค่ะ อีกตัวหนึ่ง ถ้าขึ้นสูงสูงจะสวยมาก เห็นใน สถานที่ราชการหลายที่นี่สวยสวย อันนี้ก็กำลังเริ่มนะคะ เริ่มปลูก อันนี้ประธานนักเรียนวันนี้ <laughs> มาทำหน้าที่แต่เช้า <laughs> มาตั้งแต่หกโมงเลยค่ะอาหันหน้ามามองกล้องหน่อยค่ะ มาได้หกโมงค่ะเขาจะมา
ไม่ได้เห็น
มาตรวจโควิดด้วยใช่ไหม <laughs> มาทำเวรค่ะ
ตรงหน้าโรงเรียนก็จะมีต้นทอง
ถึง เช้าไม่เช้าเขาก็มาเช้ากว่าเพื่อนทุกวันค่ะ น้ำหลุด เอาหรือยัง โน่ มาเปิดมาเปิดให้เนาะพี่เขา เดี๋ยวให้พี่ออมเอาก่อน กามปูเดี๋ยวให้พี่ออมเอาก่อน เดี๋ยวมันจะไม่ไหล ถ้าเปิดตัวนี้ตัวนั้นก็จะไม่ไหล ตอนเช้าๆนะคะ เรามาดูบรรยากาศวันนี้ อุณหภูมิประมาณ สิบสอง องศาค่ะ หนาว ออกกำลังกายแล้วก็ร้อนค่ะ เต็มหรือยังน้ำ เดี๋ยวมาดูพี่โน่ก่อน เอาพอมา ออม ลุกเลย มารด รดกระถางตัวนี้ด้วยนะออม นี่ต้นทางนี้ไล่ไปเลย ถือว่ายังไม่รด แล้วหน้า หน้าโรงเรียนแล้วคะ เวรของใคร ต้นใครต้นมันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
รับผิดชอบของใครของมัน รดเยอะๆหน่อยออม เยอะๆหน่อย อย่าขี้ถี่น้ำ
<laughs> ต้องไม่ขี้ถี่นะ
เรารดต้นไม้นักเรียนคะ รดเช้าเย็นนะคะ ไม่ใช่คิดอยากรดตอนไหนก็รด
ไม่งั้นมันตายแน่ๆค่ะ
ตายแน่ๆค่ะ หันหน้ามองกล้องยิ้มด้วย รักโลกค่ะ มันจะได้สวย <laughs> แก แกเต็มที่เลยนะ เอารดค่ะ อันนี้ ครูกล้วยเอามาทั้งหมดเลย แล้วครูแดงก็ซื้อท่ออยู่ข้างหน้ามาปลูก ต้นไม้ โกศลนะคะ ช่วยกันรดนะคะ แล้วมันจะได้สวยงาม อันนี้เพิ่งเริ่มปลูก อัพ มัน เปิดให้พี่เขาเนี่ยอันนี้คุณโน่นะคะ อาโน่คะยิ้มหน่อยสิคะ <laughs> โตโน่นะคะ big size ประจำโรงเรียน ลูกครูน้อยของแท้เลยค่ะ เออเอาออกลูกกระสอบนะเอาออก เดี๋ยวเดี๋ยวก้ามปู อันนั้นไว้ให้พี่เขา ให้พี่เขาลด ให้น้องเขาลด จับไว้ให้พี่น้องเขาด้วย
พี่เตอร์
ได้หรือยัง เดี๋ยวออมออมมาให้ให้โตโน่ลดก่อน ออมปิดก่อนลูก เออ อ่าลดลดให้มันเสร็จซะ
นี่นะพี่โบปู
เออได้ได้ได้เอาลดให้มันเสร็จซะ
เย้
ปู <laughs> เยอะเยอะอยู่ <laughs> เห็นไหมคะ ทองอุไร สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อ่าวันนี้เราพามาดูกิจกรรมของเด็กนะคะ รับผิดชอบบริเขตตัวเองนะคะ รดน้ำต้นไม้ ทุกเช้ากับทุกเย็นนะคะ มันพอไหมสายยางนะ เอา จับซะก่อน มาออมมานี่ เอาดู หมดหรือยังน้ำ
น้ำมัน
ตรงนี้ลดหรือยัง เดี๋ยวพี่ออมเปิดออมให้น้องก่อนออม มาเอาอยู่นี่ก็ได้ออมไม่ต้องหิ้วมาไกล ให้กล้ามปูจับเออลดเลย มันก็จะเป็นแถวไปอย่างนี้นะคะ อันนี้คือทองอุไรค่ะ ต้นทองอุไร ถือว่ารถเสร็จแล้ว นี่ มาเลย
มารถมันเติมน้ำมันทุกก้อน
อ่า วันนี้นะคะ ก็
ยอดน้ำมันไม่เข้า
ขอบคุณทุกท่านที่เข้าติดตามรับชมนะคะ เอาแต่เช้าเลยอากาศหนาวๆนะคะ บริเวณโรงเรียนดูได้ค่ะ เต็มไปด้วยหมอกควันนะคะ ขนาดพูดควันยังออกปาก อ่าเลยค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีคร บั
บ
เอ้าน้ำบอกไม่เข้า น้าบอกคลิปถืออันนี้เซ็กซี่อีกไหมคะ บินแล้วเมื่อกี้นี้